เอาล้ครับเมื่อในห้อ็จะมาใส่เบ็ดกันนะครับแง่ห้อ็เทียนที่ใส่ก็จะเป็นแง่เขียดอิโมนะครับนี่ครับเราจะมาตามล่าปลาช่อนตัวนี้กันนะครับเราบะมาดูว่ามือนี้จะมาช่วยให้พี่น้องได้เบิ่งกันบราะนะครับผมนี่ครับอือมแง่เขียดอิโม่เฮานะครับแงดนิ่งเสยนะครับผมหฮาก็ใส่ไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมประมาณชั่มกล่วแล้วครับหฮอขนีครับเป็นผมเองนะครับเฮอก็ต้องเอาแง่มาเปลี่ยนใหม่นะครับ เตี้ยนเงาครับปลาตัวนี้เขียดหม้อว่กินนะครับเขาต้องเอาเงาจริงเลียดครับมาใส่ครับบมรว่าจะได้ผลกันวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาลุ่นกันเงาๆนี่ครับผมเองนะครับผมเอาแล้ครับนี่ครับมาแล้วครับเงาเงาจริงเลียดเทานะครับนี่ครับโชว์หน่อยนี่ครับดึงตาดิ้นหลอใจปลาช่อนแล้วนะครับเอาว่าไงปลาช่อนนี่ครับยังมาถึงใจแล้วมาแล้วครับท่านผู้ชม อาชอนตัวนี้เป็นยังไงจะเป็นตัวที่เข้าตามลาก,กันบ้างครับออเออเรียกว่าง่ายเอย้แต่เงีย้ยเ่าบดีป่ากับผูสนใจนะครับบดึงความสนใจให้ปลาได้บืองกันครับอืมเจ้าตัวนี้มันใหญ่เหลือเกินนะเนี่ยชอมาดูอร่อยม,มาอยู่ข้างเงีย้ยเข้านะครับปลาเงีย้ยเกันหนิงเสยนะครับถามเป็นกระตุกต่อยนึงคือว่า ดึงความสนใจให้ปลามาป่าก็จิกินเงี้ยเลยนะครับผมเอาเจ้าว่างไงเนี่ยเฮ้ยดีเลยครับดึงความสนใจให้ประชาชนเห็นอืแล้วจังหวะนี่จังหวะนี่จะเรียบร้อยว่าตบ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 เอาลุนรุนตบตบ,ตบเรียบร้อยครับท่นานผู้ชมเรียบร้อยกินกันไปแล้วครับจังหวะนี้ก็เรียบร้อยเลยนะครับ เบ็ด้าดินแลครับเบ็ดดินนะครับนะครับเบ็ดสายไปใายมากแล้วนะครับผมน้ำดินกระจายบอกแล้วครับนี่บอกแล้วเดี๋ยวไปเบิ้งกันนะครับตัวนี้ว่าดุนกันมัน่นโตเงี้ยโเงี้ยจิ้งเหลีดเปลี่ยนเป็นเงี้ยจิ้งเหีดน,นะครับอดึงเบ็ดจมน้ำได้แล้วครับผมโอ้ยมันตัวนี่วะท่านผู้ชมอุ้ยนะ เรียบร้อยแล้วครับแมนตวนี้เพะนี่ครับอจบเกมแล้วครับผมนเ,เ,เนี่ยแต่เี้ยสเงี้ยเงี้ยจิ้งเหลียนนะครับเรียบร้อยเลยนะครับผมอืมกล่องเฮ้าอ๋อนี่ครับเรียบร้อยแล้วครับผมสุดยอด